สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดี FC บ่าวแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดียามสิเที่ยงพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแพงกะสิมามอบเงินให้ยายอ้วนพี่น้อง เงินเอื้อยฮักเพิ่นฝากมาให้ มาจ้างคนเกี่ยวข้าวให้บ่าวแพง ก็ขอขอบอกขอบใจเอื้อยฮักทาง USA หลายๆ เด้อ ที่ซ่อยเหลือมาตลอด ขอบอกขอบใจเอื้อย บ่าวแพงก็ดีใจหลายๆ พี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นก็ซ่อยเหลือบ่าวแพงมาตลอดเนาะ คือบ่าวแพงไปเอามาแล้วพี่น้อง เงิน 8,200 เนาะพี่น้องเนาะ เงิน 8,200 ก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆ บ่าวแพงก็สิมอบให้ยายอ้วนเลยเนาะ ให้เพิ่นเป็นคนจัดการเอง จ้างคนพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้คนงานมาสามสี่คนพี่น้อง ยังบ่ได้คนงานเนาะ ฟังเบิ่งมื้ออื่นสิได้จักคนเนาะ ก็ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อ เอื้อยฮัก ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวย ร่ำรวย ดีใจพี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นซ่อยมาตลอดเนาะ ปีนี้เพิ่นก็จ้างคนให้บ่าวแพง จ้างคนเกี่ยวข้าว นี่ก็ไปเบิ่งพี่น้อง ได้ไผมาแหน่เนาะมื้อนี้ มีแม่นวล แล้วก็มีลุงบ่าวแพงเอง อ้ายวันนา แล้วก็ครอบครัวบ่าวแพงนี่แหละพี่น้อง ได้คนน้อยมื้อนี้ เพราะว่าคนจ้างหลาย บ่าวแพงก็ฟังเบิ่งมื้ออื่นสิได้จักคน เอื้อยเพิ่นบอกมาว่าให้จ้างเทิงเกี่ยว ให้จ้างเทิงมัดเนาะ ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่เด้อเอื้อย บ่าวแพงก็สิมอบเงินจำนวนนี้ให้ยายอ้วน ไว้ให้ยายอ้วนเนาะ เพราะว่ายายอ้วนเพิ่นสิเป็นคนจ่ายเงินให้คนงาน ขอให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อเอื้อย ไปเลยพี่น้อง บ่าวแพงก็สินำไปมอบให้เอื้อย มอบให้ยายอ้วนพี่น้อง เกี่ยวข้าวอยู่ ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นซ่อยมาตลอด ไปมอบเงินให้ยายอ้วน พากันเกี่ยวข้าวอยู่ในไฮ่นาแหละพี่น้อง บ่าวแพงก็เกี่ยวขึ้นมา เงินก็ 250 ดอล เป็นเงินบาทก็ 8,200 เงินจำนวนนี้ยายอ้วนเพิ่นก็ให้บ่าวแพงเอาไปซื้อกระสอบนำแหน่แหละพี่น้องเอ้ย กระสอบมาใส่อันข้าว ซื้อกระสอบกะ 200 หนึ่งดอกพี่น้องเอ้ย แพงก็สิมามอบให้ยายอ้วน พี่น้อง คนงานมื้อนี้ รวมเบิดจักคน สี่คน สี่คน แล้วก็ครอบครัวของบ่าวแพงอีกสาม พ่อบ่าวแพงก็เป็นเมื่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลงมาเกี่ยวข้าวเป็นเมื่อย มอบให้ยายอ้วนเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ก็ขอขอบมกขอบใจเนาะ ทางเอื้อยฮักผู้อยู่ USA กับเพิ่นก็มีเงินมาซอย 250 ดอล ยายอ้วนก็ดีใจหลายๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้คนงานมาเพิ่ม พอได้มาซอยครอบครัวบ่าวแพงเนาะ บ่ได้หลาย
บ่ได้หลาย
ก็ยายอ้วนก็สิจ้างไปเรื่อยๆ มื้อละสองสามคนก็เอาพี่น้อง ไคกว่าบ่ได้ เพราะว่าช่วงนี้คนก็จ้างหลาย บ่ค่อยมีคน
ค่อยมีคน
ไผก็เกี่ยว
ไผก็เกี่ยว
ก็ขอขอบมกขอบใจทั้งเอื้อยฮักอยู่ USA หลายๆ เด้อ
ให้อยู่ดีมีแฮง
ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ สุขภาพเข้มแข็ง ยายอ้วนก็ได้เป็นเงินก็ 8,000 ปลายเนาะพี่น้อง 250 ดอลค่ะ ให้บ่าวแพง บ่าวแพงก็มามอบให้ยายอ้วน ยายอ้วนก็สิจ่ายให้คนงานมื้อแลง
งานแหละ
โอ้ ผู้อยากได้ก็ตอนนี้แล้วพี่น้อง บ่ได้มื้อ ขอให้มื้อแลงจังสิจ่าย
ขอบมกขอบใจเอื้อยหลายเด้อ ซอยเหลือมาตลอด ดีใจหลายพี่น้อง ปีนี้เพิ่นก็ซอยบ่าวแพงอีกแล้ว เพิ่นซอยมาตลอด
ลืมคุณเพิ่นได้เนาะ ตู้เย็นกับเครื่องบักใหญ่พี่น้อง ให้บ่าวแพง
เอื้อยเพิ่นซอยมาตลอดเนาะ
แม่น
ตู้เย็นกับเครื่องบักใหญ่ซื้อให้มา
เฮือนบ้านนาโมงนั่นเด้ ก็เอื้อยนี่เด้ซอย
ขอบใจเอื้อยหลายๆ ขอให้บุญค้ำนำสู่เด้อเอื้อย อย่าให้เจ็บ อย่าให้ไข้ นี่แม่นวลก็มาพี่น้อง มื้อนี้แม่นวลเพิ่นมา โอ้
สบายดี เพิ่นก็มาซอย
นวลมา อ้ายวันนา แล้วก็ลุงบ่าวแพง น้องแตง บ่าวแสง บ่าวแพง ส่ำนี้แหละพี่น้อง เป็นลมแล้วพ่อบ่าวแพงอะ นอนอยู่เตียง
ผู้เป็นลมก็เป็นลมเบาะ ผู้เกี่ยวข้าวก็ตั้งเตาเย็น ผู้เป็นลมผัดเมื่อย
เจริญในหน้าที่การงานเด้อ เอื้อยทั้งเอื้อยทั้งอ้ายนั่นแหละเนาะพี่น้อง ขอให้มีความสุข ดีใจเอื้อยเพิ่นบ่ถิ่มบ่ปา ซอยบ่าวแพงมาตลอด ครอบครัวบ่าวแพง มาเกี่ยวข้าวพี่น้องบาดนี้ ฟังเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องสิได้จักคน เอื้อยเพิ่นบอกมาว่าให้จ้างเทิงคนมัด จ้างเทิงคนเกี่ยวเด้เพิ่นว่า คันมื้อใดได้คนหลายบ่าวแพงก็สิเอาหลาย มื้อนี้คนงานบ่มีพี่น้อง ได้น้อย บ่าวแพงก็เอาน้อย
แฮงอยากได้เป็น 10 เป็น 20 ให้มันแล้วมื้อเดียวเนาะ
ยายอ้วนอยากได้หลายพี่น้อง มันหักคนบ่มี เพิ่นอยากได้ 10 ปลาย
ไก่เมี่ยนก่อนพี่น้อง สี่โตครึ่งกะละมังครัวแล้วเลย
ปาด ขาไก่ถ่าคนงานสี่โต
แม่นนะ งุ้มเมี่ยนอยู่ค่ะ
มื้อแล้วได้จักคนบาดนี่
บ่แล้วก็ได้ส่ำเห็นนี่แหละพี่น้อง
ได้สี่คนผู้ละโตเลย แม่นวลว่า ให้เมือกินแลง เพิ่นฆ่าไก่ไว้สี่โตเฮ้ย ถ้าคนงาน เพิ่นว่าสิได้คนงาน มื้อแล้วมื้อนี้ไผกะจ้าง ได้สามคน
เฮาขอสองเลย เฮามาสอง
<laughs>
โอ้ย สองของลูกเฮาเด้
ขอบมกขอบใจเอื้อยหลายๆ
โอ้ย บ่ให้เป็น
ตอนเที่ยงนี่ก็
เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยเด้อ เอื้อยบุญค้ำนำสู่
บ่ได้ สิเอาเมี้ยนใส่ลาบตอนเที่ยง
ขอให้เอื้อยเจริญยิ่งๆ ขึ้นไป
แต่นั่นแหละ แต่ว่าวันใหม่แหละ กินน่ะ
วันใหม่กินตับ
มันแล้ว แล้วว่ากันน่ะ
เกี่ยว แล้วนี่เกี่ยวง่ายอยู่พี่น้อง ข้าวบ่ล้ม
ซื้อกินตับไตนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวข้าว มื้อนี้ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ในใจบ่าวแพงก็อยากได้บึ๊บมามื้อเดียวเลยพี่น้องเนาะ ไปเคิ่ง ไปขอนเลยนะ มื้อเดียวแบบขอนท่งเลย แต่ว่าคนบ่มี
ใช้เงินนะฮะ
อยู่กระเป๋าผ้าอยู่เด้
ถามหาเงินนำหลานแล้วได้บัดนี้
มึงแหละ ซื้อไปใช้พอเลยแม่
วันใหม่
มาแล้ว มายังขอพอ
วันใหม่บ่
มาปันนะแม่
แม่ คือฝนสิตกอีกแล้วได้แม่ ว่าแนวใดนี่สิรอดอยู่บ่นี่
ฝนสิตกก็จะเฮ็ดพรไง
แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย คันจะอยากได้มาบึ๊บบาดเดียวผัด ฝนฟ้าบ่เป็นใจพี่น้อง ฝนมาตกนี่ก็เรียบร้อยอีกแล้ว บ่าวแพงได้ตากอีกรอบสอง
เขาแล้วฮะก็ปั่นมื้อวานนี่ก็สิมาตกอีกแล้วบ่ จังว่าจ้างคน คันสมมุติว่าได้หลายคนก็ห่วย
ย่านแน่แล้วเนาะบาดนี้
ย่าน
บ่ไหว
เขาก็ไคกว่ามันห้ำ มันห้ำผ่อนก็ไคกว่า มันอยู่ในกกอยู่ น้องแต่งว่าอยากให้มันวิดวันที่ 23 แต่ว่าเขาก็ว่ายังสิมีอยู่ วันที่ 23 นี่มันจังสิเบิดพายุ นี่ยายอ้วนบ่ทันฮอดวันที่ 23 จ้างก่อนเลยพี่น้อง ข้าวเขาก็ลงเพราะเขาเลย
เขาก็วันที่คือกันเป็นยังไง
ว่าบ่เป็นแล้วพี่น้องเอ้ย คันว่าได้จ้างแล้วมันก็จำเป็นก็ได้เกี่ยวแหละ ฝนตกก็ได้เสอะคือเก่าหั้นแหละ
เออ ก็เป็นเกี่ยวบ่ ฝนห้ำ
เออ ฝนห้ำก็ได้เกี่ยวแหละ
ฝนงามก็จะเป็นได้เกี่ยว ยายอ้วนว่าคันได้จ้างนะ เป็นไดพี่น้อง เบิ่งข้าวนาบ่าวแพงปีนี้งามอยู่บ่ ข้าวนาดำได้นี่พี่น้อง
ปีนี้นะยายอ้วนนะได้ครึ่งสองสั้นแล้วก็ได้ครึ่งสั้นเดียวพี่น้อง ข้าวสองสั้น
โอ้ย เอื้อยเพิ่นก็บ่มาเยี่ยมยามประเทศลาวแหน่บ่ พอสิได้เอาของฝากไปให้เพิ่นเนาะ <laughs> มีแต่ซ่อยมาตลอด ซ่อยมาตลอด ทางบ่าวแพงยังบ่ได้หยังให้เพิ่นเลย บ่คิดอยากมาเล่นอยู่ประเทศลาวแหน่บ่ มาเยี่ยมมายามแหน่ สิได้ของฝากให้เอื้อยเพิ่น ได้ส่ำนี้มื้อนี้คนงาน เกี่ยวข้าวแบบนี้แหละเกี่ยวม่วนเนาะแม่นี่ หญ้าก็บ่หลาย งามอีก เกี่ยวบ่ไป
เอาตั้งโปะแนวนี้ย่านฝนฮำ เห็นบ่
บ่ให้ บ่ให้นะลุง บ่ให้น้อง
โอ้ย ลูกเสือเฮ็ดอยู่ แปรมันน่ะ
อ้าว บ่ได้ บ่ได้นั่น กูบ่ได้ บ่ได้เด้ เพราะมัน
บ่ได้ บ่ได้
เนาะ
ลูกเสือเนี่ย มันสิบ่
บ่ได้ แฮงคักแล้วมัดง่ายแล้วเนี่ย
ไปหาน้องแตง น้องแตงเกี่ยวอยู่แจ
อ้วนโฮมไปเลยเนาะ ไปตั้งโคกแล้วมาฆ่าเขาเพื่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ดีใจบ่ เอื้อยเพิ่นจ้างคนมาซอย
ดีใจหลายพี่น้อง เอื้อยเพิ่นซอยจ้างคนเกี่ยวข้าวมื้อนี้ <laughs> ว่าสิให้วิทย์วันที่ 23 ก็บ่วิทย์ดอก พากันใจ ขอบมกขอบใจเอื้อยหลายๆ เด้อ ที่มาซอยอันจ้างคนเกี่ยวข้าว ดีใจหลาย จนเว้าบ่ออก
ขอบใจเอื้อยหลายๆ คันซั่นมีแต่ครอบครัวบ่าวแพง ปีนี้แย่เลยแหละพี่น้องเอ้ย
ข้าวสิก้อยป้า
เอาสิก้อยป้า มกขอบใจเอื้อย ขอให้บุญค้ำนำสู่ หาเงินก็ให้ได้เงิน ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อเอื้อย สุขภาพเข้มแข็งตลอดปีตลอดไป จั่งว่าอยากให้เอื้อยเพิ่นมาเยี่ยมยามมาลาวอยู่เนาะ สิได้มีของฝากของต้อนให้เอื้อยเพิ่น
มีแต่เอื้อยเพิ่นซอย บ่ทันได้หยังให้เอื้อยเพิ่นเลย
แม่น มีแต่เอื้อยเพิ่นซอยมาตลอดพี่น้องเอ้ย มอบเงินแล้วบ่าวแพงก็สิลงเกี่ยวข้าวคือกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฟังเบิ่งมื้ออื่นสิได้น้อยหรือสิได้หลาย แต่ว่าฝนนี่บ่าวแพงย้าน ย้านพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคันเกี่ยวแล้วฝนมาฮำนี่ ป๊าดโธ่ โคตรเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ เสอะผ่อนข้าวนี่กับตากข้าวนี่เมื่อยสุดๆ
เกี่ยวอีก
บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปเนาะ ก่อนที่ขอจบคลิปกะขอขอบใจเอื้อยเพิ่นอีกครั้ง ซ่อยเหลือมาตลอด ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อเอื้อยเด้อ เทิงเอื้อยเทิงอ้าย ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ให้สมความปรารถนา อย่าให้เจ็บ อย่าให้ไข้ ขอให้ร่ำรวย ร่ำรวยขึ้นเมือหน้า เฮานี่ก็ขอจบคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลงเกี่ยวข้าวต่อ สบายดี สบายดีพี่น้อง